เฮ้ยมีพายปะวะ
เอ้ยเร็วดิใจใจหน่อยเร็ว
มีพายเปล่า
มีมีมีพายมีพายมีพายเร็ว เอาเอาเอา เอา
ไหนวะ
เอ้ย ไปแล้ว
ไอ้ทางนี้ดิ
โดดดักเร็วดักเลยเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มีพายเว้ย ของใครวะ ถ่ายดิ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
แรงด้วยนะ
เอากลับมากลับมา
ถ่ายเยอะถ่ายเยอะ
อืม
วีโอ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 
เนี่ยวีโออยู่กูไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง
เอาเนี่ยวันนี้สภา โคตรหนาว
เฮ้ยเรือเธอเลยดีกว่าเนี่ย
เสร็จแล้ว
แพ้